หลาย ๆ ท่านพอเริ่มทำธุรกิจแล้วเนี่ยก็มีคำถามกับผมครับว่า เราควรจะต้องเริ่มจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม หรือที่หลาย ๆ คนเรียกว่าเราต้องเริ่มจด VAT แล้วหรือยัง ผมอยากให้มองคำถามนี้ในอีกมุมหนึ่งครับ ผมต้องถามก่อนว่าเรามีหน้าที่ตามกฎหมายแล้วหรือยัง ถามว่าเมื่อไหร่ที่กฎหมายบังคับให้เราจดทะเบียน VAT เมื่อเรามีรายรับ เมื่อเรามีรายได้เกินกว่า1,800,000 บาทต่อปี พูดง่ายๆคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราขายสินค้าหรือเรา offer service เนี่ยแล้วรายรับทั้งหมดของเราเนี่ยเกินกว่า1,800,000 บาทในปีนั้น เราจำเป็นต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มครับ หน้าที่ตามกฎหมายของเราถ้าเราจำเป็นเนี่ยเราต้องทำการจดกับกรมสรรพากร ขณะเดียวกันบางคนอาจจะถามว่าถ้าเรายังมีรายรับไม่ถึง หรือถ้าเรายังมีรายได้ในปีนั้นไม่ถึง1,800,000 บาท เราควรจะจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือเปล่า คำตอบง่ายๆ ผมอ่านมองไป 2 มุมนะครับ มุมที่ 1 เราถามว่าเรามีหน้าที่ตามกฎหมายไหมอาจจะยังไม่มี แต่ในมุมที่2เนี่ยหลายๆ ครั้งเราพอคิดออกไหมครับว่าบางทีเรามีคู่ค้าเป็นบริษัทขนาดใหญ่ หรือบริษัทจดทะเบียน หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเขาก็อยากให้เราออกใบกำกับภาษีให้ ซึ่งการที่เราจะออกใบกำกับภาษีได้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มก่อน ซึ่งหลาย ๆ บริษัทเลือกที่จะจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มโดยที่รายรับยังไม่ถึง1,800,000 บาท เพราะเหตุผลว่าเขาต้องการทำการค้าหรือว่ามีคู่ค้าที่เป็นบริษัทขนาดใหญ่ หรือบางทีต้องการเพิ่มความน่าเชื่อถือของบริษัทครับ หากคุณไม่รู้ว่าจะเริ่มจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือจด VAT ยังไง EasyCompany เรามี solution ง่ายๆสำหรับช่วยคุณในการจดทะเบียน VAT ง่ายๆเพียงไม่กี่คลิกครับ